กลับมาช่วงนี้นะคะ วันนี้ Look Forward เรามีแขกรับเชิญนะคะ จะมาพูดคุยกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดอีคอมเมิร์ซนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยโลกออนไลน์นี่เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากมายเลยนะคะ หลาย ๆ ท่านก็เปิดมาตื่นเช้ามานี่ก็ต้องเข้าโลกออนไลน์กันก่อน เพราะฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจอีคอมเมิร์ซก็มีความน่าสนใจด้วยนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราคุณทรงยศคันธมานนท์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Ready Planet จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึง Ready Planet ก่อนก็แล้วกันก่อนที่จะไปดูเทรนด์ภาพรวมของของ
ครับ
e-commerce นะคะ Ready Planet สิบห้า ปีแล้ว
ครับ
นะคะคุณทรงยศเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าปัจจุบันนี้ธุรกิจของเรามีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับโลก e-commerce บ้าง
ครับก็
ค่ะ
Ready Planet ตั้งมาประมาณ สิบห้า ปี จากการที่เราเหมือนกับพัฒนาตัวซอฟต์แวร์มาเป็นผู้ให้บริการทางด้านเว็บไซต์นะครับ เมื่อประมาณ
ค่ะ
สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้เราปัจจุบันเราก็ให้บริการในรูปแบบที่เป็น Digital Marketing แบบครบวงจรนะฮะ
อืม
นอกจากเว็บไซต์เราเรายังมีแพลตฟอร์มในการลงโฆษณาออนไลน์
ค่ะ
ผ่านระบบที่เป็น Google AdWords นะฮะเข้าถึงลูกค้าผ่านวิธีการค้นหาผ่าน
อ่า
Search นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ด้วย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นให้ให้บริการสำหรับเว็บไซต์ต่างๆที่ต้องการเข้าถึงลูกค้ามากขึ้นเขาจะมาหา
ครับ ใช่ครับ
Ready Planet
ครับสำหรับธุรกิจที่บางครั้งอาจจะมีเว็บไซต์อยู่แล้ว
อ่า
หรือไม่มีเว็บไซต์ก็สามารถที่จะมาใช้
ค่ะ ค่ะ
tool หรือเครื่องมือเนี่ยในการที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายผ่าน
อ่า
Facebook ผ่านผ่าน Google Search นะครับ
ค่ะปัจจุบันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็น
ครับ
เอส เอ็ม อี ไหมคะแล้วลูกค้านี่เพิ่มมากขึ้นตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็ต้องถือว่าธุรกิจเราเหมือนกับเติบโตมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะใน สามปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ถือว่าก็เข้ากับคลื่นของการเติบโตทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยี
อืม
digital economy ครับ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันมีลูกค้าที่เป็น เอส เอ็ม อี อยู่ประมาณ หมื่นหกพัน รายนะฮะที่ใช้เว็บไซต์แล้วก็บริการต่างๆของบริษัทอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อตั้งเนี่ยกับเทียบกับวันนี้เนี่ยมันมันมันกว้างขวางมากขึ้นแค่ไหนในการให้บริการเนี่ยมันเรากำลังพูดถึงมัน
ฮะ ครับ
comprehensive มากขึ้นแค่ไหนในใน service ต่างๆ ที่ให้ ให้ฐานลูกค้าที่
สมัยก่อนก็ต้องทำความเข้าใจกันมากว่าเออ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาสามารถที่จะทำการตลาดออนไลน์ได้ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะคิดว่าการทำอะไรที่เป็นอีคอมเมิร์ซเนี่ยมักจะเป็นเหมือนกับเครื่องมือสำหรับบริษัทใหญ่ๆมันต้องใช้ทุนเยอะนะฮะ
อืม
แต่บริษัทเองเราก็พัฒนาระบบให้สามารถใช้เงินไม่มากในการที่เขาสามารถจะมาทำหน้าร้านออนไลน์บนบนอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ทำให้ลูกค้ากลุ่มแรกๆเนี่ยที่เราต้องใช้เวลาอธิบายเยอะ พอมีกลุ่มหนึ่งประสบความสำเร็จมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่า
อืม ค่ะ
เราสามารถที่จะทำการค้าผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วประสบความสำเร็จได้จริงๆ
อืม
อืม
บริษัทเองก็เป็นหนึ่งในเหมือนข้อพิสูจน์ว่าเราก็สามารถเติบโตได้
ค่ะ
เพราะที่บริษัทเองเราก็ไม่มีหน้าร้านที่ไหน เราไม่มีจุดในการที่จะหาลูกค้าที่ไหน
อืมอืม
ค่ะ
ลูกค้าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเรามาจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลย
อืม
อืม
ถ้าผมทำเอ่อธุรกิจอีคอมเมิร์ซขายของอะไรผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วผมเข้าไปหา
ครับ
Ready Planet เนี่ย
ครับ
เอ่อผมเป็นขนาดกลางอะไรเงี้ย Ready Planet จะมีคำแนะนำสำหรับผมใน
ฮะ
เริ่มต้นอย่างไรบ้างอะ
ก็เริ่มต้นตอนนี้เราจะจับมาเรียนก่อนนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็คือเพราะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับจะตื่นตัวกับคำว่า digital economy แต่คนเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้จักดิจิทัลแต่ไม่ค่อยเข้าใจดิจิทัลดังนั้นก็จะมาเรียนก่อนนะครับว่า digital marketing เนี่ยหรือการตลาดผ่านสื่อดิจิทัลเนี่ยมันมีแง่มุมในการทำยังไง
อืม
นะครับเสร็จแล้วเขาจะรู้ว่าอ๋อเขาต้องใช้เครื่องมือตัวไหน
อืม
เขาจะต้องเปิดเว็บไซต์ไหมเขาจะต้องใช้
อืม
Facebook Fanpage ไหม
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเปิดแล้วเนี่ยทำไงให้ลูกค้ามาเจอได้แบบ
อืม
อืมอืม
ธรรมชาติทำไงที่จะจ่ายเงินโฆษณานิดนึงทำให้ลูกค้ามากขึ้นมาเจอเรา
ฮะ
แล้วเกิดการซื้อขายได้
ค่ะ
พวกนี้ในคอร์สอบรมเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ digital marketing เราจะสอนในหนึ่งวันให้เขาเห็นภาพรวมทั้งหมด
อืม
พอหลังจากนั้นเขารู้แล้วว่าโอเคเขาจะไปต่อยังไง
ค่ะ คือมันมีเครื่องมือหลายตัวแต่ละธุรกิจก็อาจจะสัดส่วนแตกต่างกันออกไปอืม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่แต่เครื่องมือที่ที่ว่านี้เนี่ยเวลาคนเวลาการให้บริการ
ค่ะ
Ready Planet เนี่ยทำให้เลยหรือเปล่าหมายความว่าสมมติผมมีธุรกิจอีคอมเมิร์ซประเภทหนึ่งซึ่งมันยังไม่ใหญ่โตคนยังไม่รู้จักเนี่ย
ครับครับ ครับ
คุณคุณปั้นให้มันขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นที่รู้จักเลยหรือเปล่าหรือส่วนใหญ่วิ่งเข้าไปอบรมแล้วก็ต้องกลับมานั่งค่อยๆเรียนรู้ทำเอง
อ่าเป็นเป็นเป็นการทำงานร่วมกันนะ
อืม
ค่ะ
ฮะคือ Ready Planet เราจะ
อืม
provide ที่เป็น tools หรือว่าเป็นเครื่องมือแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้แล้วก็ให้ความรู้แต่อีกส่วนหนึ่งลูกค้าเนี่ยต้องต้องต้องสร้างสร้างเองด้วยก็คือเพราะว่าลูกค้าหรือว่านักธุรกิจเนี่ยจะเข้าใจในตัวสินค้าแล้วก็การตลาดของตัวเองได้ดีที่สุดนะฮะ
อืม ค่ะ อ่า ต้องทำเองด้วย อืม ค่ะ
อืม
มันเป็นการทำงานร่วมกันแต่ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องทางเทคนิคอะไรที่มันยากๆเนี่ยเราเราจะดูแลให้
ค่ะ ค่ะ อ่า
ลูกค้าก็ไปโฟกัสหรือว่าไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของตัวเองสินค้าของตัวเองการตั้งราคาการทำโปรโมชั่น
อืม
อืม
มันเป็นการทำงานร่วมกันนะ
ก็ต้องปรึกษาพูดคุยกันนะคะ
อืม
ใช่ใช่
เทรนด์ในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณทรงยศ
ก็ผมคิดว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยถือว่ามันอยู่ในยุคที่ดีมากๆเพราะว่าตัวนี้ภาครัฐแล้วก็ต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยมองเห็นแล้วว่าตลาดทางด้าน
ค่ะ
Southeast Asia เนี่ยมันน่าน่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะเราจะเข้าเรื่อง เอ อี ซี ใช่ไหมครับจากประชากรหกสิบล้านคนตลาดมันจะกลายเป็นหกร้อยล้านดังนั้นก็จะมีกลุ่มทุนต่างประเทศเอาทั้งเงินทุนแล้วก็เทคโนโลยีเข้ามา
อืม ค่ะ
มันทำให้ระบบไม่ว่าจะเป็นชำระเงินออนไลน์ระบบเกี่ยวกับโลจิสติกการส่งสินค้าคลังสินค้าทุกอย่างมันดีขึ้นหมด
อืม
อืม
ค่ะ
จากยอดอีคอมเมิร์ซประมาณสักปีห้าหกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเนี่ยผมคิดว่ามันจะเติบโตขึ้นประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อันนี้คือของ
ใน
ในใน
บ้านของของเรา
ของของประเทศไทยนะ
แสนสองหมื่นล้าน
จากแสนสอง
แสนสองหมื่นล้านล้านบาทนะครับ
บาท อ่าในธุในธุรกรรมอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะ
ในธุรกรรมอีคอมเมิร์ซในรูปแบบที่เราเรียกว่า บี ทู ซี ก็คือจากธุรกิจขายปลีกไปยัง
ฮะ
consumer ที่เป็นลูกค้า
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่ง
สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเพิ่มขึ้นภายในกี่ปีฮะ
เพิ่มขึ้นภายภายในหนึ่งปี
โอ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
้
โอ้โห
เพราะผมผมถึงว่าตอนนี้เรามีความพร้อมแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามีแนวโน้มจะก้าวกระโดดด้วย
อืม
เพราะว่าปัจจุบันนี้คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตจะมักจะใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ตตอนนี้มีคนใช้อยู่ประมาณสามสิบห้าล้านแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็คนที่กำลังใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆที่เป็น dumb phone เนี่ยฮะที่เป็น feature phone แบบเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้เนี่ยเขากำลังอยู่ในวาระการการอัปเกรด
ค่ะ จะเปลี่ยนอีกอ่า
พอเขาเปลี่ยนปุ๊บสมาร์ทโฟนตรงนี้พันกว่าบาท
อืม
ค่ะ
อืม
พร้อมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเขาก็สามารถกลายมาเป็น user บนอินเทอร์เน็ตได้เลย
สามสิบห้าที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยจากเจ็ดสิบล้านอันนี้ตัวเลขจริงเหรอ
อ่า
อ่าจริงครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้แหละฮะแต่ว่าที่ใช้สมาร์ทโฟนเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่านั้น
อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือในประเทศไทยตอนนี้คนถือมือถือในประเทศไทยมีประมาณเก้าสิบกว่าล้านนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคนเนี่ยถือมากกว่าหนึ่งเครื่อง
ฮะ
ใช่
โอเค
แต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้สมาร์ทโฟน
งั้นแสดงว่าแสนสองหมื่นล้านแสนแสนแสนสอง
อืม
แสนสองหมื่นล้านใช่
หมื่นล้านที่คุณพูดถึงที่ตลาดธุรกรรมอีคอมเมิร์ซเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
คือนี่คือเรากำลังพูดถึงคนที่จิ้มแล้วก็ซื้อของ
เออก็
หรือขายของผ่าน
ผมคิดว่าประมาณส่วนหนึ่งประมาณอาจจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการซื้อผ่านมือถือครับ
อ่า อือหือ
ค่ะ
หรือว่าได้รับแรงจูงใจจากการเห็นสินค้าผ่านมือถือแล้วก็ไปใช้บริการที่ร้านก็มี
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นการแข่งขันมันก็จะรุนแรงมากขึ้น
อ่า
ก็กลายเป็นว่าคราวนี้ทุกคนที่เข้ามาก็จะต้องมีหน้าร้านออนไลน์
ครับครับ
นะคะเข้ามาสู่อีคอมเมิร์ซมากขึ้นนะคะทีนี้เราจะปรับกลยุทธ์ยังไงให้เอาละมีความแตกต่างโดดเด่น
ใช่ใช่
แล้วก็สามารถที่จะมีขายสินค้าได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเข้ามา แต่ตอนนี้ทุกคนเข้ามาในตลาดนี้หมดแล้วอะค่ะ
ครับ ผมผมคิดว่าวิธีแรกก็คือว่าเวลาเรามาทำสื่อออนไลน์นะครับสื่อสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องทำสื่อที่เป็นดิจิตอลให้สามารถดูได้ดีบนมือถืออย่างเช่นเวลาเราทำเว็บไซต์เนี่ยเมื่อก่อนเราจะทำเว็บไซต์สำหรับเวลาเข้าจาก
ค่ะ อืม
พี ซี แ
อืม
ค่ะ
ต่ปัจจุบันหน้าจอมือถือมันเล็กนะครับถ้าเกิดเราทำเว็บไซต์แบบเดิมหน้าจอเราเวลาไปดูผ่านมือถือมันจะตัวหนังสือเล็กมากเราต้องซูมทุกครั้ง
อืม อืมอืม
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเราก็ต้องมีการอัปเกรดตัวเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับให้มันสามารถเป็น
อืม
mobile friendly
อ่า
พอดูผ่านมือถือได้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราก็ต้องเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายด้วยเครื่องมืออ่า
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้เราจะมีเครื่องมือสำคัญสองตัวนะครับที่เข้าถึงกลุ่ม
ค่ะ
ฮะ
เป้าหมายได้ก็คือผ่าน search
อืมอืม
ผ่าน Google อ่าพูดตรงๆมีใครต้องการสินค้าอยู่เขาไป
อืม
search ใน Google มาเจอผู้ขายปุ๊บเนี่ยมีโอกาสจะซื้อสูงเพราะเขามี demand อยู่ในใจ
อืมอืม
ค่ะ
อีกอันนึงคือผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook
อืม
อ่าเราสามารถ target อ่ากลุ่มเป้าหมายได้ด้วยระบุเพศอายุการศึกษา
ครับ ครับ
อืม
ความชอบนะฮะงั้นสินค้าที่ของเราเนี่ยก็จะไปเหมือนปรากฏอยู่ในหน้าจอมือถือของคนที่ เป็นว่าที่ลูกค้าเรา
อืมอืม
ค่ะ
เป็น potential customer
ครับ
อ่า
ก็มีโอกาสจะติดต่อเข้ามา
ครับสมัยที่ก่อตั้งบริษัท สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยมีคนที่ให้บริการแบบ Ready Planet อยู่กี่รายครับตอนนี้
จริงเราให้บริการเป็นเหมือนเว็บไซต์สำเร็จรูปที่
ฮะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถทำเองได้เราเป็นรายแรกฮะ
โอ
รายแรกโอเค
ไม่มีเลยใช่ใช่
้
วันนี้เนี่ยถ้าในเชิงเปรียบเทียบไม่มีกี่รายฮะที่เป็นแบบนี้อาจจะไม่ไม่ขนาดนี้แต่ว่า
ก็หลายสิบราย
อ๋อ
หลาย
อืม
ก็ยังไม่เยอะขนาดที่ที่
สิบราย อ่าไม่เยอะถึงขนาดว่าจะเป็นเป็นพันเป็นร้อยใช่
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นของคนไทย
เป็นเป็นอ่าจริงๆมีต่างประเทศด้วยครับตอน
มีด้วย
ค่ะ
นี้ต่างประเทศเองเขาก็มีนะครับแต่ว่าโอเคเอ่อในในในเมืองไทยเราก็จะเน้นเรื่องของการแบบให้บริการ
อืม ค่ะ
อ่าที่เป็นแบบเหมือนกับ
อืม
service customer service เพราะต่างประเทศจะเป็นโมเดลลูกค้า self service มากสักหน่อยหนึ่งอะไม่
ค่ะ
อืม
ค่อยมีคนที่เป็นแบบฟรี
มันมันเป็นจริงหรือเปล่าที่สำหรับคนที่ทำธุรกิจแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้บริการจาก
ครับ
Facebook และ Google เอง
ฮะฮะ
โดยที่เขาเข้าถึงเองโดยการเรียนรู้เองโดยที่เขาไม่ผ่าน กลไกที่รับจากจาก Ready Planet หรือเปล่า
โดยโดยส่วนใหญ่ ทำได้ใช่ใช่ครับคือแพลตฟอร์มของ
ก็ทำได้
Google กับ Facebook เนี่ยลูกค้าที่มีความรู้สามารถทำเองได้
ถ้าถ้าถ้าเรียนมาทางด้านนั้นจะ
ค่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าจะทำให้ดีมากๆฮะ
รู้เรื่อง
อืม
มีความ advance นะฮะก็คือมีความมีผู้เชี่ยวชาญช่วยเนี่ยจะทำได้ดีมากกว่า
ก็ต้องใช้ความรู้นิดนึง ค่ะ อ่า
อืม
เพราะว่ามันมีมันเป็นเครื่องมือที่เป็นเหมือนกับระบบซอฟต์แวร์ครับมันมีต
ค่ะ
อืมอืม
ัวเลือกมีวิธีการทำมีการ ปรับจูนทำให้มันดีได้อีกครับ
อืม
อืม
ครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะได้รับการเหมือน train มา
ค่ะ
จะทำให้ได้ผลมาก
ในสัดส่วนเท่าไหร่นะโทษทีที่เป็นร้านอาหารหรือโรงแรมเนี่ยเป็นธุรกิจแบบเนี่ยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยที่ที่มาใช้บริการแบบนี้
ครับ ครับครับ ครับครับ เอ่อคือลูกค้าประมาณ หมื่นหกพัน รายนะครับตอนนี้ก็ถ้าอุตสาหกรรมที่มากสุดก็เป็นท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวนะฮอตสุด
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ผมคิดว่าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย
โอเคโอเค
ค่ะ
โรงแรมเนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่ประยุกต์ใช้สื่อดิจิทัลเนี่ยมากที่สุดอุตสาหกรรมหนึ่ง
มีความจำเป็นด้วยอืม
แทบทุกโรงแรมตอนนี้อยู่บนอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว
ค่ะ อ่า
นะถ้าไม่อยู่ก็ไม่มีโอกาสจะได้ลูกค้ามากเหมือนเมื่อก่อนนะฮะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าการจองที่พักเนี่ยผ่าน การซื้อแบบวิธีอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ผลแล้ว
อืม คือพฤติกรรม
อืม
นะครับ
คนก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับเปลี่ยนมาอย่างชัดเจน
ค่ะนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ได้ข้อมูลดีๆที่น่าสนใจนะคะใครที่ทำธุรกิจอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ตลาดอีคอมเมิร์ซเลยก็ยังไม่สายเกินไป
ฮะ ยังไม่สายเลยครับ
นะคะเริ่มต้นตอนนี้ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณทรงยศคันธมานนท์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท
ครับ ได้ครับ
Ready Planet จำกัดนะคะที่มาพูดคุยกับเราวันนี้นะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอาละค่ะแล้วก็หมดเวลาด้วยนะคะสำหรับ Look Forward วันนี้นะคะเราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ